โอเค ตอนนี้ก็คลิปใหม่อีกแล้ว โอ้ย ทำอะไรกันเยอะกันแยะ อ่า เข้ามาอยู่ในหน้าต่างของภาคเดิมก็คือ หนึ่งจุดเก้า วันนี้จะมาสร้างอะไรดีนะ อ่ะ ขอคิดก่อน อ่า คราวนี้สร้างประตูเซเว่นแล้วกัน ง่าย โอเค หาพื้นที่ที่พอที่จะสร้างได้ อืม เลือกเป็นแถวนี้ก็แล้วกัน ตื้อลงช้าจุงเบย แล้วก็สิ่งที่จะต้องใช้ก็คือ อืม สโตน แล้วก็ สติ๊กตันนะครับ แล้วก็ เลสโตน ทอช แล้วก็ เลสโตน โอเค ก็มีอุปกรณ์แค่นี้ ก่อนอื่นก็ต้องวาง sticky piston วาง sticky piston เสร็จแล้ว ก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า โอเค วางไว้ตรงที่ห้านะ ก็ตึ๊บ เขาให้ ตึ๊บ โอเค แล้วก็วาง ตึ๊บไว้ก่อน อย่างนี้ drop ไป drop ไป แล้วขุดลงไป แล้วขุดตรงนี้ลงไป แล้วก็ขุดตรงนี้ลงไป สองบล็อก ฝั่งนู้นเช่นกัน สองบล็อก ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด แล้วเราก็ไปข้างหลัง แล้วเราก็เอาสโตน ตึ๊กตึ๊ก แล้วก็อาถาวันนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ตึ๊กตึ๊ก แล้วก็ตึ๊ก แล้วก็ขุดลงไป ตึ๊ก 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 อ่ะ สักครู่ แหลกอีกแล้ว เราก็วางตึ๊ก ตึ๊ก เขาให้ แล้วก็วางตึ๊ก ตึ๊ก แล้วก็ไปฝั่งนี้ แล้วก็ก็ขุดลงไปสองอะฮะ โอเค ตึ๊ก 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 แล้วก็ ก็วางสายไฟฟ้าของเราลงไป มันก็ redstone นี่มันก็จะทำหน้าที่เหมือนสายไฟฟ้า คอยนำกระแสไฟ อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จ อ่ะ ยัง ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่ง โอเค แล้วเราก็ทำแค่นี้ อ่ะ ขอโทษที่ทำผิด ตึ๊ก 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 แล้วก็วางหินลงไปตรงกลาง อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ลาไปก่อน ชาว Minecraft